หนูยอมรับว่าหนูคิดสั้นหนูยอมรับว่าหนูพลาดเพราะฉะนั้นเอมมี่ก็จะไม่ให้ทุกคนพลาดมันจะเป็นตาบาปไปทั้งชีวิตเอมมี่อยากขอโทษลูกเพราะไม่เคยขอโทษลูกมาก่อนแล้วไม่เคยบอกเขาในสิ่งที่มันเกิดขึ้นทำไมตอนนั้นเมื่อ10 ปีที่แล้วมันมีต้องรับ erotic เพราะนั้น คือที่บ้านก็เป็นหนี้เยอะความที่หนูก็อยากให้ทุกคนปลดหนี้อยากคนสบายไม่อยากให้ใครมาดูถูกแม่หนูหนูก็เลยยอมทำวันนี้ในเมื่อเราสามารถหลุดจากตรงนั้นมาได้แล้วจะไม่ให้ลูกหนูไปอยู่ตรงนั้นคนจะไม่ชอบหนูไม่เป็นไรด่าหนูอย่าด่าลูกถ้าเมื่อไหร่ที่ด่าลูกเอมมี่เจอสารอย่างเดียวเลยเพราะลูกเอมมี่เขาไม่เคยทำอะไรผิดเขาไม่ได้ไป ทำลายพวกคุณอะเขาทำเพื่อทดแทนบุญคุณแม่
จริงๆเรากลัวไหมว่าด้วยความที่บทมันแรงกลัวคนจะตัดสินไหมว่าเพราะว่าแม่แรงลูกเลยต้องรับบทแรง
อันนี้ถามหนูหรือถามลูกคะ
อ่ะถามลูกเธอก่อนละกัน
ก็ อย่างที่หนูบอกอะค่ะ ดูนางให้ดูแม่เนาะ
ใช่
แต่เอมมี่ก็มี limit ของเอมมี่เหมือนกันอ่ะฮะและที่ผ่านมาสังเกตได้ว่าหลังๆเอมมี่ไม่รับงานหนังเอมมี่จะรับเป็นละครรับเป็นซีรีส์เพราะฉะนั้นก็ soft ลงเบาลง ก็สำหรับหนูอะ chill อะ chill มากๆไม่ได้คิดอะไรอะไรเป็นเงินทั้งหมดยกเว้นอย่างเดียวอย่างที่หนูบอก
อะไรอ่ะ
ก็พูดไปหลายปีแล้วเนาะ
แล้วพูดไปว่าอะไรอ่ะ พูดไปว่าอะไรนะ
ก็โอเคทุกอย่างหนูทำได้หมดยกเว้นขายตัวเพราะไม่มีใครซื้อหนู
ก็จริง ไม่เอ็มมี่รู้สึกไงบ้างหลายคนตัดสินลูกเราจากภาพของแม่
ก็เรื่องของเขามันเป็นเรื่องของความคิดของแต่ละคนถ้า mindset ดีสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวเขาแต่ถ้าเกิดว่าเขาคิดไม่ดีเขาอคติกับเรามากเกินไปเขาก็จะอยู่ที่เดิมไม่มีโอกาสได้ทำมาหากินเพราะชีวิตเขาจะคิดอยู่แค่จุดเดิมจุดต่ำคนต่ำจะคิดต่ำ แต่ถ้าคน
อืม
mindset ดีก็จะเจริญเพราะทุกวันนี้หนูก็รู้แล้วว่าพออะไรที่เราปลงได้ทำตัวสบายๆได้ไม่ไปคิดอะไรกับมันมากมาย หนูก็ ชีวิตหนูก็รู้สึกว่าหนูดีขึ้นนะ
อืม
ในอันดับที่หนูก็ค่อนข้างพอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้าหลิงรู้สึกไงกับประเด็นนี้ลูก
หนูก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะว่าหนูไม่ค่อยแคร์คนที่เขาไม่พร้อมที่จะ support เราค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าคือทุกวันนี้เราทำเพื่อแม่บทที่หนูรับก็คือผู้ใหญ่ก็ยื่นโอกาสให้หนูถ้าเราไม่คว้าไว้ตอนนี้แล้วอนาคตข้างหน้าเขาไม่ได้เห็นความสามารถของเราเขาไม่ได้เห็นว่าเราเก่งเขาไม่ได้เห็นว่าเราสามารถทำในสิ่งที่เขาต้องการได้หนูก็เลยรู้สึกว่าโอกาสเรามีเราก็ต้องรีบคว้าแล้วแม่ก็ไม่ได้อยู่กับเราอีกนานหมายถึง
อืม
<laughs> หมายถึงว่าอนาคตข้างหน้าแม่
แม่ไม่ได้หยุด support เราไปตลอด
ใช่ไม่ได้อยู่ support เราไปตลอดใช้คำพูดไม่เป็น
เออ
เอาแม่ไปแล้วเหรอ
อะยังค่ะยัง
เออจริงๆรู้สึกไงหลายคนตัดสินเราเพราะว่าแม่เราคือเอ็มมี่ แม็กซิม
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าก็มันคืองานของเขาอะค่ะคือเขาก็แรงของเขาอย่างนี้แต่ว่าเขาไม่เคยสอนให้ลูกเขาทำตัวแย่ๆไม่เคยสอนให้ลูกเขาไปว่าคนอื่นไม่เคยสอนให้ลูกเขาไปกดคนอื่นให้ดูต่ำลงและให้ดูตัวเองแบบตัวเองสูงขึ้นใช่คน
อืม
คุณแม่ก็สอนเราแบบนี้มาตลอดค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้แรงเหมือนแม่ แต่เราแค่ไม่ค่อยแคร์คนที่ไม่รักเรา
อืม
นี่ลูกเอมมี่เหรอคะ
เราภูมิใจขนาดไหนกับการเกิดเป็นลูกเอ็มมี่ แม็กซิม
ภูมิใจค่ะ ภูมิใจที่เก่งสามารถดูแลตัวเองได้จนถึงขนาดนี้ เพราะว่าเขาก็ดูแลลูกมา3คน เขาไม่เคยบ่นว่าเขาเหนื่อยเลย ใช่ค่ะ เขามีงานอะไรเขารับหมด ยกเว้นอย่างที่เขาว่า ใช่ เพราะเขาไม่เอาตัวเองไปแลกเงินแบบนั้นเพื่อมาดูแลลูก เขายอมแบบไปร้องเพลงแบบทำมาหากินเต้นกินรำกินแบบนี้ดีกว่า รักแม่
อะไรจริงๆเรามีได้ไปอ่านข่าวเก่าๆใน Google มาข่าวเกี่ยวกับแม่เรา
ก็มีค่ะ มีบ้าง มันก็เด้งหน้าฟีด ก็รู้สึกว่ามันคือสิทธิ์ของเขา เขาอยากทำเพื่อลูกอะค่ะ แบบ จะร้องว่า แม่หนูไม่อยากให้แม่หนูร้องไห้ เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนมองว่าแม่หนูอ่อนแอ เพราะว่าหนูอะเคยไล่อ่านคอมเมนต์ว่าแบบสองแม่ลูกคู่นี้มาทีไรแม่ร้องไห้ตลอด ก็รู้สึกว่า
ชีวิตพวกมึงไม่เคยเจอเหมือนกูนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
สุยาสิให้กูหลายอารมณ์หลายห่วย
นั่นแหละค่ะ ก็เลย
ไม่เอาโอเคขออธิบายตรงนี้ก่อนเขาบอกว่าทำไมแล้วก็คือต้องร้องไห้ตลอดเหรอลองมาเป็นเอมมี่ก่อน ลองมาเลี้ยงลูกคนเดียวก่อน ลองมาอยู่ในจุดที่เอมมี่อยู่ก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมเอมมี่ถึงต้องร้องไห้ตลอด การที่จะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้โตมามีคุณภาพมันยากแต่ว่าเราจะไปไข่กับใครเมื่อไหร่อะตอนนั้นอะมันง่าย เข้าใจเนาะโอเคค่ะต่อ
จริงๆจริงๆเอมมี่กดกังวลไหมว่าลูกพอลูกโตขึ้นโซเชียลมันเข้าถึงลูกจะได้รับรู้กับข่าวเก่าๆที่เกี่ยวกับเราที่ผ่านมา
ไม่กังวลไม่กังวลเพราะว่าเราคุยกันตลอด เขาก็เห็นตั้งแต่เล็กจนโตแล้วอะค่ะเขาเอาจริงๆจื้อหลิงเขาเป็นเด็กฉลาดนะเขาก็เห็นตั้งแต่เด็กเห็นตั้งแต่พ่อเขาไปถือทะเบียนสมรสกับผู้หญิงคนอื่นนั่นคือเริ่มต้นของการเล่นโซเชียลของเขาเลยเขาก็เจ็บปวดแล้วอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่เจอมันไม่เท่ากับการที่เขาเจอพ่อเขายืนถือทะเบียนสมรสคู่กับผู้หญิงคนอื่นมันไม่เจ็บเท่านี้ค่ะ
อืมอ่ะแล้วเมื่อกี้เราที่บอกว่าเวลาเราไปค้นข่าวเก่าๆหรือเจอข่าวแม่อย่างเงี้ยเรามีมาถามแม่ไหมว่าแบบนี้ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันทำไมถึงเขาตัดสินมามีเป็นอย่างนี้
หนูไม่เคยถามแม่เลยนะคะ จะเป็นคุณแม่เองที่เขาเปิดใจเข้ามาคุยกับหนูว่าแบบว่าเขาเคยทำงานแบบนี้เขาเล่าตั้งแต่ที่เขาเกิดมาตั้งแต่เขาผ่านอะไรมาบ้างเขาเล่าให้หนูฟังหมด มันก็เลยเหมือนแบบว่าหนูไม่ได้แบบ ไม่ได้โกรธเขาอะค่ะ เพราะว่ามันคือสิ่งที่เขาตัดสินใจไปแล้วตอนนั้น แล้วมันอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบอาจจะแบบว่าเพราะเงินเพราะอะไรอย่างนี้เขาก็เลยตัดสินใจทำแบบนั้นลงไป
อืมจริงๆเอมมี่มีอยากอธิบายข่าวไหนไหมเป็นพิเศษให้กับลูกเข้าใจ
ข่าวเรื่อง เมื่อกี้ใครคะลิลลี่เหงียนเหรอคะ
แป๊บนึงสัมภาษณ์อยู่มึงเอาไปขับรถตู้สีชมพูนั่นมา เออไปเดี๋ยวก่อนสัมภาษณ์อยู่ ก็มึงเสียงดังจริง
ลิลลี่โอเคนะลูก
โอเคค่ะโอเคค่ะแม่
อืม
หายกันเนาะ
โอเคหายกัน
โอเคเหยียบไปขึ้นรถลูกขึ้นรถขึ้นรถ ก็รักค่ะรักลิลลี่ค่ะไม่เกี่ยว
อืม
น่ะลืมคำถาม
แต่ละคน ก็คือถามว่าเป็นเรื่อง erotic นะภาพหนังที่ erotic ที่เอมมี่เล่นนะคะก็จะเป็น ค่ะ
อ่ะต่อค่ะ
ก็จะเป็นเรื่อง erotic ฮะมันเป็นภาพเนาะที่แบบว่าวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแค่อันนี้แหละที่แค่อยากบอกลูกแค่นั้นเองคือ พูดไปเมื่อหลายปีที่แล้วคือเมื่อด้วยความที่เราอายุน้อยใช่ไหมคะแล้วพูดตรงว่าหนูก็อยากดังอ่ะฮะแล้วหนูก็คิดสั้นคิดว่าการเล่น erotic ของหนูอะแต่ขออนุญาต erotic ก็ต้องเข้าใจคำว่า erotic ซึ่ง erotic video ไม่ใช่ X video เอมมี่อยากให้ทุกคนแยกแยะคือมันเป็นสำหรับตัวเราคือเรามองว่ามันเป็นศิลปะแล้วใครมองให้สวยก็คือสวยแต่ถ้าใครไม่รักหนูเขาก็จะมองว่ามันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่ตรงนี้ถ้าอยากบอกลูกและเมื่อก่อนมามีคิดสั้นแต่วันนี้มามีไม่คิดสั้นและมามีคิดได้ ก็แค่อยากให้ลูกว่า limit ของลูกไม่ต้องไปเหมือนมามีเมื่อหลายสิบปีที่แล้วอยากให้ limit ลูกแค่โอเคมีจุ๊บถกได้อะไรได้ล้วงได้ ล้วงคือล้วงแบบเหมือนที่เขาล้วงเมื่อวานแค่นั้นแหละ
เอ้ย spoil
ไม่ใช่ spoil แล้วก็คือแค่นี้เองและอะไรก็แล้วแต่เพื่อทำให้แม่หนูปลดหนี้หนูทำได้หมด
เออ เออ
แต่ตอนเนี้ยเอมมี่หลุดจากตรงนั้นมาแล้ว มันมีหลายคนมันเกิดผลกระทบหนักมากๆเพราะว่าหลายคนทักมาหาหนูหลังจากที่เป็นข่าวเรื่องที่เอมมี่เล่น erotic ใช่ไหมคะแต่เอมมี่ก็ไม่ได้ว่าอ๋อไม่ใช่หนูไม่ใช่หนูหนูก็ออกมายอมรับว่าใช่แล้วคนก็ทักมาเยอะบอกว่าหนูอยากปลดหนี้ให้แม่ หนูอยากไปถ่ายหนัง โป๊เหมือนพี่กำลังจะบอกว่าน้องคะเรียกว่า erotic ดีกว่า
อืมอืม
แล้วบอกว่าไม่ใช่ทางแก้ปัญหาที่ดีอ่ะฮะหนูยอมรับว่าหนูคิดสั้นหนูยอมรับว่าหนูพลาดเพราะฉะนั้นเอมมี่ก็จะไม่ให้ทุกคนพลาดเพราะมันจะเป็นตาบาปไปทั้งชีวิตสิ่งนี้โอเคเอมมี่อยากขอโทษลูกเพราะไม่เคยขอโทษลูกมาก่อนแล้วก็ไม่เคยบอกเขาในสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าทำไมตอนนั้นเมื่อ10 ปีที่แล้วมันมีต้องรับ erotic เพราะช่วงนั้น คือที่บ้านก็เป็นหนี้เยอะใช่ไหมคะด้วยความที่หนูก็อยากให้ทุกคนปลดหนี้อยากให้ทุกคนสบายไม่อยากให้ใครมาดูถูกแม่หนูหนูก็เลยยอมทำแต่วันนี้ในเมื่อเราสามารถหลุดจากตรงนั้นมาได้แล้วหนูจะไม่ให้ลูกหนูไปอยู่ตรงนั้นแล้วน้องๆทุกคนที่ทักมานะคะพี่เอมมี่ขอเลยอย่าพลาดเหมือนพี่เอมมี่ไม่ต้องคิดสั้นเหมือนพี่เอมมี่ถ้ามันจะพลาดให้พลาดแค่เอ็มมี่ แม็กซิมถ้าคิดสั้นถ้ามันจะไม่ดีให้ไม่ดีที่เอ็มมี่ แม็กซิมคนเดียวน้องๆทุกคนวิธีปลดหนี้มันมีเยอะมากค่อยๆทำนะคะค่อยๆทำและค่อยๆพัฒนาตัวเองอย่าเป็นเหมือนพี่ แค่นั้นเลยแค่นั้นเลย
อืมเอมมี่รู้สึกไงว่าหลายคนตัดสินเพราะว่าตัดสินน้องจื้อหลิงไปแล้วเพราะเราเป็นแม่
ทุกคนจะไม่ชอบหนูไม่เป็นไรด่าหนูอย่าด่าลูกเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ด่าลูกเอมมี่เจอสารอย่างเดียวเลยไม่ยอมเพราะลูกเอมมี่เขาไม่เคยทำอะไรผิด เขาไม่ได้ไปทำลายพวกคุณอะแล้วสิ่งที่เขาทำคือเขาทำเพื่อทดแทนบุญคุณแม่ แล้วน้องก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแม้กระทั่งหนังเรื่องนี้ เรื่องอะไรคะลูก
SOS 9 10ชีวิตเปลี่ยนค่ะ
ให้ลูกพูดไงเพราะว่าลูกเป็นนางเอกนะคะ
อืม
อ่ะฮะ
ป่าแม่ลืม
อืม อืมก็ใช่ว่าใช่
ก็คือกำลังจะบอกว่าแม้กระทั่งหนังเรื่องนี้มันเป็นประโยชน์กับสังคมมากๆ เพราะเด็กรุ่นนี้ค่ะ วัยเนี้ยแล้ววัยรุ่นสมัยเนี้ย หัวร้อน ก็เลยอยากจะให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ เป็นสื่อที่ช่วยให้เป็นข้อคิดกับเด็กรุ่นใหม่ ไม่ได้ให้เด็กทำตามแต่ให้เป็นข้อคิด
จริงๆมันมีเมนต์ไหมเวลาตอนละที่ผ่านมาจื้อหลิงไปออกงานกับเรานู่นนี่นั่นมันมีเมนต์ไหมว่ามันเป็นลูกเหมือนก็ต้องเหมือนแม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะ ทุกครั้งที่คอมเมนต์กับ ที่ลงคลิปกับลูกแล้วคนไอ้ก้าปูหลายหลายหลายหลักหลายล้านนะคะ ไม่มีด่าเลย คนชมน้องหมด
ก็คือด่าเรา
ว่าน้องกตัญญู ก็ไม่ด่าแม่แล้วไง
อ๋อไม่ด่าแม่เราด้วยอุ้ย
ไม่ด่าแล้วไม่ด่าแล้วเพราะว่า
อภิชาตบุตรสตรีเลยนะไม่ด่าแม่แล้ว
เขาพูดว่าถึงเมื่อก่อนน่ะ ไม่ชอบเอมมี่
อ่าใช่
อ่ะไม่นะ
ไม่ใช่หมายถึงคนเมนต์ไง
ชาวเน็ต
อ๋อ
เออ
เมื่อก่อนอ่ะ ฉันไม่ชอบนางนะ แต่ตอนนี้ยอมรับนางเลยว่านางสู้ชีวิตถึงนางจะแรง
เออ
แต่นางก็สามารถสอนลูกออกมาได้ดีทุกคนเลยเนาะถึงนางจะเป็นคนไม่ดีมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเจอหมด
อ่าใช่อ่าก็ถูก คอมเมนต์
แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นแบบ แต่จะซึ้งคอมเมนต์หรือว่า ขอแบบมาขอโทษเลยว่า เมื่อก่อนหนูเกลียดพี่มากๆ หนูไม่ชอบพี่เลย พี่แรงพี่แรดมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบหนูเกลียดพี่มาก แต่วันนี้หนูขอโทษนะคะ ที่หนูคิดไม่ดีกับพี่ จากนี้ต่อไปหนูรักพี่นะคะอะไรเงี้ยก็จะแบบขอบคุณคอมเมนต์อะไรแบบนี้มากกว่า แล้วก็ขอบคุณที่เหมือนทุกคนเอ็นดูลูกหนู ไม่รักหนูก็ไม่เป็นไรด่าหนู แต่อย่าด่าลูกหนูก็พอ
อืม เอ้ไม่